สวัสดีครับ ผมนายธวัชชัย เลิศล้ำนะครับผม เลขที่ 6302060093 บริหารธุรกิจสาขาการจัดการศูนย์วัชรพลครับผม อันนี้ที่ทำวิจัยเนี่ยเป็นของอาจารย์ก็คือดร.นีรนุช เนื่องวังครับผมของมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นนะครับ งานวิจัยนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชา MK3208 ครับผมการวิจัยการตลาด ซึ่งส่วนที่ผมทำก็คือเป็นการพฤติกรรมของผู้ซื้อสินค้าครับผมตรงนี้นะครับผม เป็นวิจัยพฤติกรรมการซื้อเครื่องสำอางสกินแคร์ครับผมผ่านระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ของวัยรุ่นในเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ครับผม โดยงานวิจัยชิ้นนี้ครับผมอาจารย์ได้กำหนดให้ส่งเป็นแบบ PowerPoint และถ่ายคลิปแทนที่จะมานำเสนอในการช่วงเรียนออนไลน์นะครับผมงั้นก็คือผมขอนำเสนอผ่านระบบ PowerPoint ที่ผมได้ดำเนินการไว้แล้วนะครับผมขอ ซึ่งงานวิจัยงานนี้ผมจะทำแค่คนเดียวนะครับ เลยอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรสักเท่าไหร่ และอีกอย่างหนึ่งเวลาก็คือค่อนข้างจำกัดด้วยนะฮะ โดยวิจัยที่ผมเลือกกระทำก็คือพฤติกรรมการซื้อเครื่องสำอางสกินแคร์ผ่านระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยของวัยรุ่นในเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งเป็นอำเภอที่ผมของคุณแม่ด้วยที่ไปอยู่กันช่วงสงกรานต์นะครับผมก็เลยมองว่าจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นก็คือน่าสนใจนะครับ โดยชิ้นส่วนงานนี้อย่างที่เรียนแจ้งเนี่ยเป็นการวิจัยตลาดของวิชา MK3208 ของอาจารย์ดร.นีรนุช เนื่องวังนะครับผม ซึ่งความเป็นมาความสัมพันธ์ในปัจจุบันคือความก้าวหน้าของทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามามีบทต่อการดำรงชีวิตของคนทั่วไปโดยเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ IT เนี่ยโดยที่ว่าในส่วนของการช่วยอำนวยความสะดวกมากมาย มีความรวดเร็วประหยัดเวลาในการทำงานการติดต่อสื่อสารโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยเครือข่ายอินเทอร์เน็ตซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมีเข้ามามีบทบาทในสังคมมนุษย์หรือตรงนี้เนี่ยมากขึ้นนะครับในการเผยแพร่ข่าวสารการหาข้อมูลการศึกษาความบันเทิงการทำการค้าขายเนี่ยเชิงพาณิชย์โดย World Wide Web เนี่ยที่มีการจากข้อดีดังกล่าวเนี่ยของเครือข่ายอินเทอร์เน็ตซึ่งมันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ว่าจะใช้อะไรแต่ละทีเนี่ยคือต้องค่อนข้างที่จะแบบว่ายากลำบากแต่ณปัจจุบันเนี่ยทุกคนทุกอาชีพหรือทุกกลุ่มอายุเนี่ยจะมีสมาร์ทโฟนอยู่แล้วเรียกกันว่าเป็นพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์โดยในส่วนของการอีคอมเมิร์ซนะครับการติดต่อซื้อขายสินค้าผ่านทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งทางบริการด้วยซึ่งถ้าเกิดพูดถึงอย่างสมัยก่อนจังหวัดอุตรดิตถ์คือแทบจะแบบว่าไม่มีใครรู้จักเลยแต่ด้วยวันนี้ณปัจจุบันเนี่ยการสื่อสารอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีเข้ามามากขึ้นนะครับผมในส่วนของการกระจายสินค้าการนำเสนอการจัดจำหน่ายการบริการลูกค้าเนี่ยหรือชำระเงินเนี่ยเป็นอะไรที่มันง่ายขึ้นนะฮะผ่านระบบต่างๆที่มันมีรองรับในการให้ลูกค้าเนี่ยสามารถพัฒนาของเศรษฐกิจของลูกค้าเนี่ยไปได้อย่างตรงนี้นะครับผม การวิจัยครั้งนี้วัตถุประสงค์กับผมก็คือ1เนี่ยเพื่อเปรียบเทียบระดับความสัมพันธ์ของส่วนผสมทางการตลาดครับผมโดยที่ว่าในส่วนของผสมทางการตลาดที่ผมเลือกก็คือจะเป็น7P ตรงนี้นะครับผม2การศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างพฤติกรรมในการซื้อเครื่องสำอางสกินแคร์ผ่านระบบ mobile commerce ตรงนี้ที่ผมเรียนแจ้งไปนะครับและ3การศึกษาวิจัยและส่วนผสมทางการตลาดที่ส่งผลต่อกระบวนการตัดสินใจซื้อเครื่องสำอางสกินแคร์ผ่านระบบตรงนี้นะครับผมนะฮะโดยขอบเขตเนี่ยเป็นการวิจัยเชิงปริมาณครับผมโดยวิธีสำรวจเนี่ย อาศัยแบบสอบถาม ซึ่งเป็นเครื่องมือเก็บข้อมูลทั้งที่กรอกด้วยตัวเอง เพราะว่าประชากรเป็นเด็กวัยรุ่นอายุระหว่าง 10-19 ปีในเขตอำเภอเมืองเนี่ยจำนวนก็คือประมาณ 100 คนนะครับผม ซึ่งระยะเวลาในการเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างที่เรียนแจ้งก็คือประมาณ 1 เดือน 1 เมษายนถึง 30 เมษายนนะครับผมนะประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับกับผมก็คือ 1 เพื่อทราบพฤติกรรมปัจจัยส่วนบุคคลนะครับการซื้อเครื่องสำอางสกินแคร์นะฮะ2เพื่อทราบปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดที่ส่งผลต่อการซื้อเครื่องสำอางสกินแคร์ผ่านระบบตรงนี้นะครับผมและ 3 เพื่อวางแผนการนำผลการศึกษาไปใช้เป็นประโยชน์ต่อการวางแผนให้ความรู้การใช้ชีวิต ความต้องการของกลุ่มวัยรุ่นต่อการซื้อสินค้าขายสินค้าเนี่ยของผู้ประกอบการประเภทเครื่องสำอางสกินแคร์ตรงที่ผมแจ้งไปนะครับ 4 เพื่อนำผลการศึกษาไปใช้เป็นประโยชน์ในการพัฒนาระบบงานคุ้มครองผู้บริโภคด้านสาธารณสุขของบุคลากรที่เกี่ยวข้องในการสร้างเครือข่ายทำงานในกลุ่มวัยรุ่นอายุดังกล่าว 10-19 ปีนะฮะวางแผนการสอนเสริมความรู้ทักษะการใช้ชีวิตให้รู้เท่าทันต่อการซื้อขายสินค้าของผู้ประกอบการประเภทนี้นะครับผมงานวิจัยเกี่ยวข้องเพื่อสร้างกรอบความคิดตรงนี้เนี่ยแบ่งได้ดังนี้ก็คือ 4.1 นะฮะแนวคิดเกี่ยวกับพฤติกรรมผู้บริโภค การซื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยประกอบด้วย 5 ขั้นตอนด้วยกัน 1. การตระหนักถึงปัญหาก็คือ เมื่อลูกค้ารู้สึกว่าผู้ต้องการใช้สินค้าอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยจะรู้สึกว่าต้องนำออกไปซื้อของสินค้าตรงนั้นๆนะครับ 2. การค้นหาข้อมูลคือ information search เนี่ยเมื่อผู้บริโภครับรู้ถึงปัญหาของตนเองแล้วพยายามหาข้อมูลเพื่อแก้ปัญหาของตนจากแหล่งต่างๆ เพื่อให้ได้สินค้านั้นๆมาตามความต้องการนะฮะ 3. การประเมินทางเลือกเนี่ยผู้บริโภคจะนำข้อมูลข่าวสารที่ได้มาจากแต่ละที่ในการตัดสินใจซื้อประเมินทางเลือกว่าตัวไหนเหมาะกับเรานะครับ 4. การซื้อสินค้าในขั้นนี้ผู้บริโภคจะนำการตัดสินใจซื้อตามที่ตนเองต้องการน่ะและประเมินทางเลือกไว้โดยผู้บริโภคจะต้องทำงานตัดสินใจทั้งสินค้า การซื้อสินค้าครับผมที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็คือ 5 การประเมินผลหลังการซื้อว่าหลังจากใช้สินค้าแล้วผู้บริโภคทำการประเมินว่าสินค้าดังกล่าวสามารถสร้างความพึงพอใจให้ตนเองมากน้อยเพียงใดนะครับผม แนวคิดเกี่ยวกับพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ครับผมก็คือการทำธุรกิจทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยซึ่งขึ้นอยู่การประมวลและการส่งข้อมูลที่มีอยู่ข้อความเสียง ภาพและพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยรวมถึงการซื้อสินค้าและบริการสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆสรุปได้ว่าปัจจุบันเนี่ยพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งและกลยุทธ์หนึ่งที่สำคัญที่ช่วยให้องค์กรได้เปรียบคู่แข่ง ซึ่งพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์อย่างที่เรียนแจ้งเนี่ยนั่นเป็นการดำเนินธุรกิจโดยการอิเล็กทรอนิกส์เปลี่ยนข้อมูลสื่อ เช่น การซื้อขายสินค้าข้อมูลและบริการการโฆษณาผ่านสื่อต่างๆนะครับ การโอนเงินนะครับทางอิเล็กทรอนิกส์เป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนับเป็นองค์ประกอบพื้นฐานสำคัญอย่างหนึ่งในการดำเนินธุรกิจ และเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยทรงพลังและเพิ่มช่องทางให้กับธุรกิจครับผม ซึ่งแฝงไปด้วยทางตรงและทางอ้อมสำหรับผู้ประกอบการนะครับผม 4 ทฤษฎี และองค์ประกอบส่วนผสมทางการตลาดสำหรับการซื้อการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ปัจจัยที่มีส่วนในการกำหนดองค์ประกอบต่างๆ รูปแบบการจัดส่วนประกอบของปัจจัยที่กลุ่มหนึ่งเป็นกิจการไม่สามารถควบคุมได้แต่ต้องมีความสัมพันธ์เมื่อต้องการทำธุรกิจได้แก่สภาพแวดล้อมต่างๆ ของเศรษฐกิจทั้งกฎหมายคู่แข่งและทรัพยากรส่วนผสมของการตลาด Marketing Mix หรือ 7P นะครับหมายถึงตัวแปรทางการตลาดที่ควบคุมได้ ซึ่งบริษัทจะใช้ร่วมกันเพื่อตอบสนองความพึงพอใจแก่กลุ่มเป้าหมาย คือผู้บริโภคซึ่งประกอบด้วยเครื่องมือต่างๆก็คือผลิตภัณฑ์ ราคานะการจัดจำหน่าย การส่งเสริมการตลาด บุคลากร หรือพนักงาน ด้านกายภาพและการนำเสนอนะและด้านกระบวนการคือ process งานต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นนะครับผม กรอบแนวคิดที่ใช้ในการวิจัยครับผมก็คือ1เนี่ยตัวแปรอิสระ ได้แก่ปัจจัยส่วนบุคคลเนี่ยเพศอายุระดับการศึกษาอาชีพรายได้ต่อเดือนนะครับปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดก็คือปัจจัยด้านประเภทยี่ห้อ ราคาจัดจำหน่าย การส่งเสริมการตลาด การส่งมอบและการบริหารการขายความน่าเชื่อถือของส่วนบุคคล สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาลูกค้า ไปตัวแปรตามครับผมซึ่งพฤติกรรมการซื้อเครื่องสำอางผ่านระบบที่เรียนแจ้งเนี่ยการตัดสินใจซื้อด้วยตัวเองนะฮะผ่านบัตรเครดิต การเรียกเก็บเงินปลายทาง การชำระผ่านบัตรบัญชีธนาคาร การชำระผ่านโทรศัพท์และค่าใช้จ่ายในการซื้อแต่ละครั้งนะครับผมการออกแบบงานวิจัยตรงนี้เนี่ยเป็นการศึกษาวิจัยเชิงปริมาณครับโดยวิธีสำรวจอาศัยแบบสอบถามเป็นเครื่องมือเก็บข้อมูลทั้งกรอกด้วยตัวเองและมีผู้ช่วยซึ่งประกอบตัวแปรในการศึกษาคือตัวแปรอิสระและตัวแปรตาม โดยตัวแปรต้นได้แก่เพศอายุระดับการศึกษารายได้เฉลี่ยอาชีพของผู้ปกครอง ตัวแปรตามได้แก่ความถี่ในการซื้อค่าใช้จ่ายแต่ละครั้งที่ซื้อรูปแบบการชำระ อิทธิพลในการตัดสินใจซื้อช่องทางในการรู้จักสินค้าประเภทสินค้า และเหตุผลที่เลือกซื้อสินค้านั้นๆนะครับการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยแบบสอบถามแบ่งออกเป็น 3 ตอนด้วยกันนะครับ1ก็คือแบบสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม เป็นคำถามเลือกตอบของเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะฮะ2ข้อคำถามเกี่ยวกับพฤติกรรมการซื้อเครื่องสำอางผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ3ข้อคำถามเกี่ยวกับส่วนผสมทางการตลาด 7 ด้านด้วยกันก็คือ 7PS ได้แก่ปัจจัยด้านผลิตภัณฑ์ราคาการจัดจำหน่ายส่งเสริมการตลาด การส่งมอบและการบริการหลังการขายบุคลากรและความน่าเชื่อถือ ลักษณะทางกายภาพ ซึ่งสิ่งที่ปรากฏต่อสายตาลูกค้าเนี่ยมาตราส่วนประมาณค่าระดับ 5 ตามแนวคิดของลิเคิร์ตเนี่ยจำนวน 40 ข้อด้วยกันนะฮะในการทำวิจัยตรงนี้ การกำหนดประเด็นแนวคิดในการวิจัยครับผมคือวัยรุ่นในปัจจุบันเนี่ยนิยามเป็นคือวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่สภาวะทั้งร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคม เป็นวิกฤตช่วงหนึ่งของชีวิตเนื่องจากเป็นช่วงต่อของวัยเด็กและวัยผู้ใหญ่ โดยเฉพาะยิ่งในระยะต้นความหมายของวัยรุ่นคือภาวะ หรือเหตุการณ์ที่อยู่ในระยะต่อกันถือว่าเป็นระยะสำคัญที่เปลี่ยนแปลงสภาพ หรือความคิดเป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อของชีวิตที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ 3 ประการ คือ มีพัฒนาด้านการร่างกายเป็นวุฒิทางเพศ มีพัฒนาการทางด้านจิตใจโดยมีการเปลี่ยนแปลงจากเด็กไปเป็นผู้ใหญ่ และมีการเปลี่ยนแปลงสภาวะทางด้านเศรษฐกิจจากการที่ต้องพึ่งพาทางเศรษฐกิจเป็นบุคคลที่สามารถประกอบอาชีพและมีรายได้ สามารถรับผิดชอบและพึ่งพาตัวเองแบบสอบถามมีการผ่านแบบทดสอบคุณภาพเครื่องมือโดยนำแบบสอบถามที่เสนอต่อผู้เชี่ยวชาญจำนวน 3 ท่านเนี่ยเพื่อตรวจสอบความถูกต้องความตรงของเนื้อหานะฮะจำนวนตัวอย่างก็คือ 10 ข้อด้วยกันได้แก่10 คนได้แก่วัยรุ่นในเขตพื้นที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะแล้วนำมาผลตอบสอบถามไปหาค่าความเชื่อมั่นของการเครื่องมือโดยใช้สูตรอัลฟาของคอนบาร์นะได้ค่าความเชื่อมั่นของแบบสอบถามมีความเชื่อมั่นโดยรวมกัน 0.790 อยู่ในช่วง 0.73 ถึง 0.88 จึงสามารถนำแบบสอบถามไปจัดเก็บจริงได้นะครับ โดยวิเคราะห์ข้อมูลตรงนี้เนี่ยประชากรกลุ่มตัวอย่างจำนวน 100 คนนะฮะนำข้อมูลแบบสอบถามมาวิเคราะห์โดยใช้สถิติเชิงพรรณนา ค่าสถิติพื้นฐานโดยค่าได้แก่ค่าเฉลี่ยค่าความถี่ค่าร้อยละ ค่าเฉลี่ยและค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเพื่อหาน้ำหนักความสำคัญความคิดเห็นของผู้ให้ข้อมูลนะฮะสถิติในการวิเคราะห์ข้อมูลก็คือสถิติเชิงพรรณนาได้แก่การหาค่าความถี่ค่าร้อยละค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะ2สถิติสรุปอ้างได้แก่การทดสอบ ที่ F นะฮะการวิเคราะห์ความแปรปรวนทางเดียวและวิเคราะห์การถดถอยเชิงพหุคูณนะครับผมผลวิเคราะห์ครับผมข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยด้านเพศพบว่าเป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชายโดยที่เพศหญิงมีจำนวน 66 คิดเป็นร้อยละ 66% ผลวิเคราะห์ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามนะครับด้านเพศพบว่าเป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชาย โดยที่เพศหญิงมีจำนวน 66 คนคิดเป็นร้อยละ 66 ด้านอายุพบว่ากลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่มีอายุอยู่ในช่วง 16 ปีถึง 17 ปีจำนวน 32 คน คิดเป็นร้อยละ 32 นะฮะด้านระดับรายได้ต่อเดือนพบว่ากลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่มีรายได้ตั้งแต่ 1,500 บาทถึง 2,000 บาทต่อเดือน มากที่สุดจำนวน 36 คนคิดเป็นร้อยละ 36% นะฮะด้านอาชีพของผู้ปกครองพบว่ากลุ่มตัวอย่างที่มีผู้ปกครองประกอบอาชีพเนี่ยราชการพนักงานสาธารณวิสาหกิจเนี่ยมากที่สุดจำนวน 37 คนคิดเป็นร้อยละ 37 นะครับผลการวิเคราะห์ข้อมูลด้านพฤติกรรมการซื้อเครื่องสำอางเนี่ยเคยมีประสบการณ์การซื้อสินค้าช่องทางนี้สูงถึงร้อยละ 94 เลยทีเดียว ซึ่งบ่งบอกว่าการที่เทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยมันมีค่ามากขึ้นเนี่ยคนเราในปัจจุบันทุกคนเนี่ยอยู่ที่โซเชียลทั้งนั้นเลยนะครับผมมีมือถือก็คือ การตลาดต้องดีแน่นอนนะครับผมคำถามเกี่ยวกับส่วนผสมทางการตลาด 7 ด้าน 7P ที่ผมเรียนแจ้งไปค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของส่วนผสมทางการตลาดซื้อสินค้าเครื่องสำอางพาณิชย์เนี่ยตามตารางเนี่ยจะเห็นได้ว่าปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดที่มีผลต่อพฤติกรรมการซื้อเครื่องสำอางสกินแคร์เนี่ยผ่านระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีผลในการรวมภาพรวมคิดเห็นระดับมากทุกด้านเลย ผลรวมทุกด้านโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ x เท่ากับ 4.02 ส่วนค่า SD เนี่ยเท่ากับ 0.82 นะครับผม ส่วนค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของพฤติกรรมการซื้อสินค้านะอันนี้ผลการวิจัยพบว่าพฤติกรรมการซื้อเครื่องสำอางสกินแคร์เนี่ยผ่านระบบที่ผมแจ้งไปพบว่าค่าเฉลี่ยในการซื้อเครื่องสำอางสกินแคร์เนี่ยผ่านระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยอยู่ที่ 880.83 บาทนะครับผม โดยการตัดสินใจซื้อด้วยตัวเองส่วนใหญ่อยู่ที่ 4.50 คือมากที่สุดนะฮะ ผู้บริโภคมีวิธีชำระเรียกเก็บเงินแบบปลายทางนะฮะ โดยส่วนใหญ่ชำระผ่านบัญชีธนาคารและชำระผ่านมือถือในระดับที่เท่ากันก็คือ 3.67 และยังมีส่วนน้อยครับผมที่ชำระผ่านบัตรเครดิตเท่ากับ 2.64 นะครับผม พฤติกรรมการซื้อเครื่องสำอางเมื่อจำแนกตามปัจจัยส่วนบุคคลแล้วเนี่ยก็คือจะเห็นได้ว่าเพศอายุรายได้หรือแม้แต่อาชีพของผู้ปกครองเนี่ยจะมีความแตกต่างกันชัดเจนในดัชนี ได้ ตัดสินใจซื้อกำลังซื้อการส่งการชำระบัตรเครดิตหรือเก็บเงินปลายทางเนี่ยปัจจัยส่วนบุคคลมีผลอย่างเห็นได้ชัดในแต่ละช่วงอายุช่วงวัยหรือรายได้นะครับผมแตกต่างกันไปตามดอกจันที่มีในตาราง สรุปผลวิจัยครับผม เมื่อพิจารณาพฤติกรรมของผู้มีประสบการณ์ซื้อเครื่องสำอางผ่านระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์พบว่าวัยรุ่นอายุตั้งแต่ 10 ถึง 19 เนี่ยแบบสอบถามจำนวน 100 คนเนี่ยตอบว่าเคยจำนวน 69 96 คน คิดเป็นก็คือ100ก็เกือบ 100%เลยนะฮะอยู่ที่ 96 นะฮะซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วเมื่อเรารวมภาพรวมออกมาเนี่ยความถี่ในการซื้อสินค้าเนี่ยอยู่ที่ 5-6 ครั้งต่อเดือนนะฮะซื้อสินค้าครั้งหนึ่งประมาณ 500 บาทนะฮะช่องทางการจ่ายเงินเนี่ยก็คือเก็บเงินปลายทางนะฮะสิ่งที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อคือผู้มีชื่อเสียงนะดาราหรือว่า บล็อกเกอร์ต่างๆนะครับการซื้อสินค้าก็คือขึ้นอยู่กับชนิดยี่ห้อนะฮะช่องทางที่รู้จักสินค้าและสั่งซื้อก็คือส่วนมากจะเป็น LINE และ Facebook ซึ่งค่อนข้างที่จะเล่นกันโดยส่วนใหญ่นะครับผมประเภทที่ซื้อสินค้าคือเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวแน่นอนเพราะเราทำเรื่องของสกินแคร์โดยตรงนะโอกาสและเวลาที่ซื้อสินค้าช่วงโปรโมชั่นต่างๆลดราคานะครับผมตรงนี้เพราะยังไงก็คือการซื้อแต่ละครั้งจะดูได้ว่าครั้งหนึ่งก็คือประมาณ 500-600 โดยที่ว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมีรายได้ก็คือจากผู้ปกครองไม่ได้มีโดยตัวเองซะส่วนใหญ่นะครับผม ข้อเสนอนะครับผมงานวิจัยมุ่งเน้นการศึกษาการทำวิจัยเชิงปริมาณครับผู้ที่สนใจต่อยอดอาจนำศึกษาด้วยวิธีแบบผสมเนี่ย mix เนี่ยซึ่งจะได้ข้อมูลในเชิงลึกมากขึ้นนะครับผมงานวิจัยศึกษาพฤติกรรมของวัยรุ่นเฉพาะวัยรุ่นอายุ 10-19 ปีในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ผมแจ้งเนี่ยดังนั้นหากต้องการความน่าเชื่อถือของงานวิจัยผู้ที่สนใจอาจจะขยายการศึกษาออกไปนะยังกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในอำเภออื่นต่างๆตลอดพื้นที่เขตอื่นด้วยจังหวัดอื่นต่อไปนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าอย่างเมื่อก่อนอุตรดิตถ์เนี่ยเป็นเมืองหรือจังหวัดเนี่ยที่ค่อนข้างจะแคบมากนะฮะหรือไกลถ้าคนไปคือต้องตั้งใจไปจริงๆนะครับเหงาเป็นจังหวัดที่เหงาแต่คือด้วยปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีด้วยอะไรต่างๆนะที่มันเปลี่ยนไปโลกเปลี่ยนไปแล้วทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าการที่ลูกค้ายังอยู่นะฮะการที่คนยังตัดสินใจซื้อสินค้าเราเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมีกลุ่มลูกค้าเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้ตลาดเนี่ยกว้างขึ้นนะครับผมนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับวิจัยนะครับของที่ผมทำแล้วก็นำเสนอแบบ PowerPoint ซึ่งบอกทุกอย่างเลยครับทำคนเดียวแล้วทำครั้งแรกทุกอย่างทั้งคลิป <laughs> ทั้ง PowerPoint ทั้งรายงานแทบจะไม่ได้ทำเลยและปกติก็คือทำงานประจำอยู่แล้วต้องขอโทษอาจารย์ด้วยถ้าเกิดพูดอะไรผิดไปหรือว่าตื่นเต้นยังไงนะครับผมตรงนี้ก็คือจบการ present ในคลิปตรงนี้ก็คือเพียงเท่านี้ครับผมยังไงขอบคุณอาจารย์มากครับผมสวัสดีครับ